คือหลักๆแล้วอ่ะแดก็จะแนะนำให้คนเนี่ยออกแบบก่อนนะคะ คือเข้าหาผู้ออกแบบก่อน เพราะว่าตัวบ้านหลังนึงเองเนี่ยเวลาเราจะซื้อทีนึงอ่ะหรือว่าเราจะสร้างบ้านทีนึงอ่ะคือมันไม่ใช่หลักหมื่นหรือหลักแสน มันจะเป็นห่ลักล้านและ
ใช
ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลางบประมาณที่มันบานอ่ะมันก็คือค่อนข้างกระทบกับ budget ในกระเป๋าตังค์เราถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะกังวลว่าแบบ
ใช่
เอ้ยถ้าเราออกแบบเนี่ย budget ค่าออกแบบแพง คือเข้าใจในเรื่องของราคาที่มันค่อนข้างสูง เช่น ค่าออกแบบต่อตารางเมตรอาจจะอยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 1,000 บาทต่อตารางเมตร อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คน ตีสักว่าพื้นที่สร้างบ้านเราอยู่ที่ 200 ตารางเมตรอย่างเงี้ย ค่าออกแบบเราก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก 200,000 ละ พอพูดถึง 200,000 หลายคนบอกว่า โอ๊ยไม่น่าไหว เนี้ยเราเข้าใจได้แต่อยากให้แบบหลายคนเข้าใจอีกในแง่มุมหนึ่งคือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราสร้างบ้านโดยการที่เราใช้ปากเราพูดอะพอเราบอกว่าเราอะอยากได้บ้านหน้าตาประมาณนี้นะผู้รับเหมาคือภาษาที่เรากำลังใช้อะเราไม่รู้ว่าเขาอะเห็นอะแบบเดียวกับที่เราเห็นไหม พอเราเห็นคนละแบบกันปุ๊บอะคราวนี้แหละมีปัญหาละ พอแก้แบบปุ๊บอะมันจะไม่ใช่ budget ที่อยู่ที่ 200,000 แล้วผู้รับเหมาอาจจะทิ้งงาน
ใช่
เราอาจจะต้องมาทะเลาะกันภายหลัง อันนี้มองว่าความคุ้มค่าเริ่มต้นเลยควรเข้าหาผู้ออกแบบก่อน มันก็จะได้เป็นไปตามที่เราต้องการ